ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนเรื่องการบวกเศษส่วนกับเศษส่วนนะคะ ซึ่งหัวใจสำคัญเกี่ยวกับการบวกหรือการลบเศษส่วนเนี่ยก็จะมีอยู่ 1 ข้อนั่นก็คือต้องทำส่วนให้เท่ากัน แล้ว ถึงจะสามารถบวกหรือลบเศษส่วนได้นั่นเองนะคะ ตัวส่วนก็คือตัวข้างล่างตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าตัวส่วน ข้างบนเรียกว่าตัวเศษนะคะ ก่อนที่เราจะบวกเศษส่วนได้ เราจะต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันก่อน เราถึงจะบวกเศษส่วนได้นะคะ วันนี้คุณครูก็จะยกตัวอย่างให้ 2 ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างที่ 1 ค่ะ เศษ19ส่วน5บวกกับเศษ9ส่วน4นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเศษส่วน 2 ตัวนี้ยังบวกกันไม่ได้นะคะ เพราะว่าตัวส่วนยังไม่เท่ากัน ดังนั้นนักเรียนจะบวกเศษส่วนยังไม่ได้นะคะ ทีนี้เราก็ต้องไปดูค่ะว่าตัวส่วนต้องทำให้เป็นอะไรถึงจะได้ตัวส่วนเท่ากัน ก็ง่ายๆเลยนะคะ ก็นะคะระหว่างสูตรคูณแม่ 5 กับสูตรคูณแม่ 4 นะคะ ก็นักเรียนก็ลองท่องไปนะคะ ว่าจะไปเจอกันที่เลขอะไรนะคะ เดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนลองคิดดูนะคะ ระหว่างส่วนเป็น 5 กับส่วนเป็น 4 เนี่ย ควรจะทำให้ส่วนเป็นอะไรถึงจะเท่ากัน ง่ายนิดเดียวค่ะ ส่วนต้องเป็น 20 ใช่หรือไม่ ส่วนต้องเป็น 20 นะคะ โดย ตอนนี้ส่วนของเราเศษ19ส่วน5ส่วนยังเป็น 5 ใช่ไหมคะ เราจะทำให้ส่วนเป็น 20 เท่ากัน เราต้องคูณด้วยอะไรเอ่ย5 4 20ใช่หรือไม่ ทีนี้ก็บวกกับเศษ9ส่วน4ตัวส่วนของเราตอนนี้เป็น4นะคะ ซึ่งเราจะทำให้เป็น 20 ให้เท่ากันกับตัวส่วนตรงเนี้ย เราต้องคูณด้วย อะไรเอ่ย โอเค คูณด้วย 5 ทั้งเศษและส่วนนะคะ นักเรียนก็ลองคูณดูนะคะว่าคูณออกมาแล้วจะได้เป็นเศษส่วนตัวใหม่นะคะ ได้อะไรนะคะ4 9 36 ใส่ 6 ทด 3 4 1 เป็น 4 บวกกับตัวทดอีก 3 ก็เป็น 7 ใช่ไหมคะ ตัวส่วนก็ 4 5 20 นั่นเอง บวกกับฝั่งนี้ค่ะ 9 5 45 แล้วก็ส่วนด้วย 4 5 เป็น 20ทีนี้นักเรียนก็ลองเช็คดูตัวส่วนนะคะ ว่าตัวส่วนเท่ากันหรือยัง อันนี้ส่วนเป็น 20 อันนี้ก็ส่วนเป็น 20 แสดงว่าส่วนเท่ากันแล้ว ถ้าส่วนเท่ากันแล้ว แสดงว่านักเรียนสามารถเอาตัวเศษมาบวกกันได้เลยนะคะ ให้เอาเฉพาะตัวเศษนะคะมาบวกกันนั่นก็คือเอา 76 บวกด้วย 45 นะคะ 76 บวกด้วย 45 นั่นเอง ส่วนตัวส่วนของเราที่เป็น 20 นะคะ เอามาแค่ตัวเดียวก็ได้เนาะ เพราะว่ามันตัวส่วนเป็น 20 เท่ากัน โอเคไหม ทีนี้นักเรียนก็นำ 76 ไปบวกกับ 45 ค่ะว่าได้เท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนนะคะ ใช้เวลาในการบวกนิดนึงเนาะ 76 บวก 45 ก็จะได้ 5 บวก 6 เป็น 11 ก็ใส่ 1 ทด 1 ใช่ไหมคะ 4 บวกกับ 7 ก็เป็น 11 บวกอีกตัวทด 1 เป็น 12 ส่วนด้วย 20 นั่นเองค่ะ คำตอบของเราคุณครูเคยบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรานำเศษส่วนมาบวก มาลบ มาคูณหรือมาหารนะคะคำตอบของเราจะต้องเป็นคำตอบให้อยู่ในรูปอย่างง่าย คำตอบที่อยู่ในรูปอย่างง่ายจะต้องอยู่ในรูปของเศษส่วนอย่างต่ำหรืออาจจะอยู่ในรูปของจำนวนคละนะคะ ซึ่งตอนนี้ 121 ส่วนด้วย 20 สามารถหาตัวมาหารทั้งเศษและส่วนได้หรือไม่นะคะ นักเรียนลองคิดดูก่อนนะคะ จากที่ครูสังเกตเนาะมันก็จะไม่มี จำนวนใดนะคะที่สามารถหารได้ทั้ง 121 แล้วก็ 20 ได้เลยนะคะ ดังนั้น คุณครูก็ต้องมีวิธีเดียวนั่นก็คือต้องทำให้ตอนนี้มันเป็นเศษเกินเนาะ ตอนนี้เป็นเศษเกิน ฉะนั้นต้องทำให้เศษเกินอยู่ในรูปของจำนวนคละนั่นเองนะคะ ก็จะได้ว่า เวลาที่ทำให้คำตอบอยู่ในรูปจำนวนคละนะคะ ตัวส่วนจะยังคงเหมือนเดิม ส่วนเป็น 20 เหมือนเดิมนะคะ แล้วทีนี้นะคะ 20 ต้องคูณอะไรสักอย่างหนึ่งให้ได้ใกล้เคียงกับ 121 มากที่สุดค่ะ เดี๋ยวคุณครูให้เรียนลองคิดนะคะ ว่า 20 ต้องคูณอะไร แล้วได้ใกล้เคียง 121 มากที่สุด ง่ายๆนะคะก็คือ 6 อะไรคะ นี่ ง่ายๆนะคะก็คือ 6 นั่นเอง 6 คูณกับ 20 ก็จะเป็น 120 ถูกหรือไม่ 20 คูณ 6 ก็ได้ 120 แล้วขาดอีกเท่าไหร่ถึงจะเป็น 121 นั่นก็คือขาด 1 นั่นเองค่ะ ข้อนี้ก็เลยตอบแบบนี้ โอเคไหม ตัวอย่างที่1นะคะผ่านไปไวเหมือนโกหกเลยนะคะต่อไปเป็นตัวอย่างที่2นะคะจงหาผลบวกเศษ3ส่วน4บวกกับเศษ5ส่วน8นะคะข้อนี้นะคะตัวอย่างที่2เนี่ยเป็นตัวเลขที่น้อยมากๆแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ง่ายกว่าข้อที่1นะคะ โดยเรามาเริ่มกันเลยค่ะเอา เศษ3ส่วน4บวกกับเศษ5ส่วน8นะคะทีนี้ การบวกเศษส่วนนะคะตอนนี้ ยังไม่สามารถ นำเศษส่วน มาบวกกับเศษส่วนได้นะคะเพราะว่าตัวส่วนยังไม่เท่ากันนะคะส่วนตัวนี้เป็น4แต่ส่วนนี้เป็น8จะสังเกตว่าส่วนยังไม่เท่ากันนะคะถ้าส่วนไม่เท่ากันนักเรียนจะไม่สามารถบวกกันได้นะคะ นักเรียนจะต้องทำให้ส่วนเท่ากันก่อนนะคะ นักเรียนก็ต้องไป ท่องสูตรคูณแม่4กับแม่8ค่ะว่า จะท่องสูตรคูณแล้วไปเจอกันที่ไหนนะคะ ถ้าเป็นแม่4ก็เป็น4 1 4 4 2 8อ้าวมันก็จะมาเจอกับ8 8 1เป็น8นะคะดังนั้นตัวส่วนที่จะต้องทำให้เท่ากันนั่นก็คือ8นั่นเองนะคะ เศษ3ส่วน4เศษ3ส่วน4ที่เราจะทำให้ตัวส่วนเป็น8เนี่ยเราต้องคูณอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะต้องคูณ2ทั้งเศษและส่วนนะคะเพื่อที่จะให้ตัวส่วนของเราเป็น8นะคะ แล้วก็บวกกับเศษ5ส่วน8ตัวเศษส่วนนะคะเศษส่วนตัวที่2เนี่ยคุณครูจะไม่เอาตัวไปคูณแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้ เศษส่วนตัวที่2ของนักเรียนตอนนี้นะคะส่วนเป็น8แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรไม่ต้องคูณอะไรทั้งนั้นนะคะเพราะว่าเรากำลังจะทำให้ตัวส่วนเป็น8อยู่แล้วนะคะ เปลี่ยนเฉพาะเศษส่วนตัวนี้นะ เสร็จแล้วนักเรียนก็เอาเศษคูณเศษเอาส่วนคูณส่วนค่ะก็จะได้2 3เป็น6นะคะ ก็จะได้เศษ6ส่วน4 2เป็น8นะคะ แล้วก็บวกกับเศษส่วนที่เรามีอยู่แล้วและไม่ต้องเปลี่ยนเพราะว่าตัวส่วนเป็น8อยู่แล้วนะคะ เศษ5ส่วน8ทีนี้นักเรียนก็ลองสังเกตดูค่ะว่าตัวส่วนของเราตอนนี้เท่ากันหรือยัง ส่วนนี้เป็น8นะส่วนอันนี้ก็เป็น8เช่นกันดังนั้นเศษส่วน2ตัวนี้สามารถบวกกันได้แล้วนะคะเพราะว่าส่วนเท่ากันแล้วก็บวกกันได้เลย นะคะ ตัวส่วน ก็คือ8แล้วก็เอาเศษมาบวกกันค่ะเศษเป็น6บวกกับ5ก็จะกลายเป็น เท่าไหร่เอ่ย6บวก5 เป็นเศษ11ส่วน8นะคะ ทีนี้ ก่อนที่จะตอบคุณครูนะมักจะเน้นย้ำตลอดเลยว่าก่อนที่นักเรียนจะตอบนะ นักเรียนจะต้องสังเกตดูคำตอบก่อนนะคะว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยัง โอเค ถ้าต่ำแล้วเป็นเศษเกินไหม ถ้าเป็นเศษเกินก็ต้องทำให้อยู่ในรูปจำนวนคละนะคะ ตอนนี้ให้นักเรียนเช็คดูก่อนว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยัง ที่เท่าที่ครูสังเกตนะคะ จะไม่มีเลขอะไร ที่สามารถหารได้ทั้ง 11 และ 8 ได้ลงตัวนะคะ ดังนั้นเศษส่วนนี้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว แต่ ตอนนี้นะคะคำตอบของนักเรียนนะคะเป็นเศษเกินอยู่ เพราะว่าตัวเศษมากกว่าตัวส่วน ดังนั้นถ้าคำตอบเป็นเศษเกินอยู่ นักเรียนจะต้องทำให้เศษเกินอยู่ในรูปจำนวนคละนะคะ เราก็จะได้ว่าเวลาที่เราจะทำให้อยู่ในเวลาที่เราจะทำให้เศษส่วนนะคะอยู่ในรูปจำนวนคละ ตัวส่วนจะยังคงเหมือนเดิม นั่นก็คือต้องเป็น 8 เหมือนเดิม นะคะ แล้วเรานะคะจะต้องเอา 8 เนี่ยไปคูณเลขอะไรสักอย่างหนึ่งให้ได้ใกล้เคียงกับ 11 มากที่สุดค่ะ นั่นก็คือ 8 1 เป็น 8 เนี่ยแหละค่ะ ใกล้เคียงที่สุดแล้ว เพราะว่าถ้าเราเอา 8 คูณ 2 ก็จะกลายเป็น 16 ซึ่งมันจะเกิน 11 อันนี้ใช้ไม่ได้นะคะ ห้ามเอา 8 มาคูณ 2 นะ ต้องเป็น 8 1 เป็น 8 นะคะ พอเราได้ตัวเลขข้างหน้าแล้วนะคะ พอเราได้ตัวเลขข้างหน้า 8 1 เป็น 8 ทีนี้ 8 ขาดอีกเท่าไหร่ถึงจะเท่ากับ 11 นั่นก็คือขาดอยู่อีก 3 นั่นเองนะคะ ข้อนี้ก็เลยตอบ แบบนี้นะคะ ข้อนี้ตอบ จำนวน1เศษ3ส่วน8นั่นเองค่ะ โอเคนะคะ การบวกเศษส่วนกับเศษส่วนก็จบลงไปกับ 2 ตัวอย่างที่คุณครูยกตัวอย่างให้นะคะ โดยหัวใจสำคัญนะคะ คุณครูจะเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่ง หัวใจสำคัญของการบวกเศษส่วนนั่นก็คือต้องทำให้ส่วนเท่ากันนะคะ แล้วถึงจะบวกเศษส่วนได้ แต่ถ้าตัวส่วนยังไม่เท่ากันเนี่ย นักเรียนก็จะต้องหาตัวมาคูณเพื่อให้ตัวส่วนเท่ากันก่อนนะคะ ถึงจะบวกกันได้นะ โอเค